สวัสดีครับกับผมเด็กชายอาชิกุลมรพา
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกสินาสุขาววันนี้พวกเราสองคนจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนบ้านวังสะพุงกันค่ะ พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ไปกันเลย
โรงเรียนบ้านวังสะพุง หมู่ สาม บ้านบุ่งผักก้าม ตำบลวังสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย เดิม โรงเรียนบ้านวังสะพุง ชื่อเดิม วังสะพุงภูมิวิทยา ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ในบริเวณที่ดิน ซึ่งเป็นที่ตั้งของที่ว่าการอำเภอขณะนั้น เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ตัวอาคารเป็นแบบอาคารไม้สองชั้น ภายหลังต่อมามีอาคารเรียนเพิ่มมากขึ้น บริเวณที่คับแคบไม่เพียงพอสำหรับให้บริการแก่ชุมชน จึงย้ายมาปลูกสร้างอาคารเรียนในที่ดินแปลงนี้
วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านวังสะพุง โรงเรียนบ้านวังสะพุงจัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาพนามัยดีมีคุณภาพ
เลิศล้ำดนตรีนาฏศิลป์ ชุมชนมีส่วนร่วมบริหารการจัดการศึกษา ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ คำขวัญโรงเรียน วิชาการดี ดนตรีนาฏศิลป์เยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยีค่ะ
สีประจำโรงเรียน สีเขียวหมายถึงความเจริญงอกงาม สีเหลืองหมายถึงคุณธรรม
ถ้านักเรียนคนใดสนใจต้องการศึกษาต่อ ให้มาโรงเรียนบ้านวังสะพุง ซึ่งเราเปิดมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ปี จะเรียนชั้นไหนก็ปัง นักเรียนมีความรู้และความสามารถแน่นอนค่ะ
ถ้าบุตรหลานของท่านมีอายุตั้งแต่ สี่ ขวบถึง หก ขวบ โรงเรียนของเราก็มีอาคารสำหรับนักเรียนในชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ถ้านักเรียนคนใดที่สนใจที่จะเรียนต่อในชั้นประถมศึกษา โรงเรียนของเราก็มีการเรียนการสอนในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก
เมื่อบุตรหลานของท่านเรียนจบชั้นป หก โรงเรียนของเรายังมีอาคารและครูผู้สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามด้วยค่ะ
เลือกเราสิครับ
เลือกเราสิคะโรงเรียนบ้านวัง
โรงเรียนบ้านวังสะพุง อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกท่านครับ
ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกท่านค่ะ
โรงเรียนดีมีคุณภาพ ต้องโรงเรียนบ้านวังสะพุง ภูมิวิทยา
สวัสดีค่ะ
สนใจติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 โรงเรียนบ้านวังสะพุง เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านวังสะพุง โทร ศูนย์สี่สอง แปดสี่หนึ่ง สี่สามสาม